สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับน้องๆทุกคนเข้าสู่ Channel แมวฟ้าพาเรียน วันนี้ครูพี่แคทก็จะพาน้องๆทุกคนไปทำความเข้าใจเกี่ยวกับเซต ซึ่งเรื่องเซตนะคะ เป็นเรื่องที่มักจะออกในข้อสอบอยู่บ่อยๆ ไม่ว่าจะเป็น PAT 1 โอเน็ตรวมไปถึงคณิตประยุกต์ที่น้องๆม.6 ใกล้จะสอบกันด้วยนะคะ EP นี้จะเป็น EP แรกของเรื่องเซต ซึ่งจะมีเนื้อหาในการปูพื้นฐานความรู้เกี่ยวกับเรื่องเซต สัญลักษณ์ต่างๆ ที่อยู่ในเรื่องเซต ส่วนการดำเนินการของเซตและแผนภาพเวนออยเลอร์จะอยู่ใน EP ที่ 2 ถ้าน้องๆพร้อมกันแล้ว เราจะไปเริ่มเรียนกันเลยค่ะ ความหมายของเซตนะคะ เซตเป็นการกล่าวถึงกลุ่มของสิ่งต่างๆ โดยสิ่งที่อยู่ภายในเซตจะเป็นสมาชิกค่ะ การเขียนเซตสามารถเขียนได้ 2 แบบคือ การเขียนเซตแบบแจกแจงสมาชิก และการเขียนเซตแบบบอกเงื่อนไขนั่นเอง การเขียนเซตแบบแจกแจงสมาชิกนะคะ คือการแสดงสมาชิกของเซต นั่นก็คือเซตเท่ากับสมาชิกที่ 1 สมาชิกที่ 2 สมาชิกที่ 3 ไปเรื่อยๆ ค่ะ ตัวอย่างเช่นเซต A เท่ากับเซตของ 0 2 4 6 8 ไปเรื่อยๆ นั่นเองค่ะ ส่วนการเขียนแบบบอกเงื่อนไขนะคะ คือการบรรยายเงื่อนไขของสมาชิกของเซต นั่นก็คือเซตจะเท่ากับ x โดยจะเขียนเงื่อนไขต่อท้ายค่ะ ตัวอย่างเช่นเซต A เท่ากับเซตของ 2x โดยที่ x เป็นสมาชิกของจำนวนเต็มนั่นเอง ต่อไปนะคะจะเป็นประเภทของเซต เซตมีทั้งหมด 3 ประเภทด้วยกัน คือเซตว่าง เซตจำกัด และเซตอนันต์ค่ะ เซตว่างนะคะ เซตว่างคือเซตที่ไม่มีสมาชิก ซึ่งเซตว่างจะเป็นเซตจำกัดด้วยค่ะ เซตว่างนะคะสามารถเขียนแทนสัญลักษณ์ด้วยสัญลักษณ์ปีกกา หรือสัญลักษณ์วงกลมแล้วมีขีดกลางนะคะ ตัวอย่างเช่นเซต A คือเซตของ x โดยที่ x เป็นจำนวนเต็ม และ x มากกว่า 1 แต่น้อยกว่า 2 ซึ่งไม่มีจำนวนเต็มใดนะคะที่จะน้อยกว่า 2 และมากกว่า 1 ค่ะ ดังนั้นนะคะเซต A จึงเป็นเซตว่างค่ะ ต่อไปเซตจำกัด เซตจำกัดคือเซตที่สามารถบอกจำนวนสมาชิกได้ ส่วนเซตอนันต์คือเซตที่ไม่สามารถบอกจำนวนสมาชิกได้นั่นเองค่ะ ซึ่งสัญลักษณ์ในเรื่องเซตนะคะ ก็จะมีดังแผนภาพนี้เลยค่ะ เอกภพสัมพัทธ์ใช้ในการบอกขอบเขตของสมาชิกในเซต โดยอ้างอิงกับเซต หากไม่กำหนดเอกภพสัมพัทธ์นะคะ เอกภพสัมพัทธ์จะเท่ากับจำนวนจริงนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ การเป็นสมาชิก การเป็นสมาชิกจะใช้สัญลักษณ์คล้ายๆตัว E ค่ะ ตัวอย่างเช่น เซต A เท่ากับเซตของ 1 2 และ 3 ดังนั้น 1 จึงเป็นสมาชิกของ A ค่ะ รวมไปถึง 2 และ 3 ด้วยนะคะ ต่อไป สับเซต สับเซต เขียนสัญลักษณ์คล้ายๆตัว C นะคะ สับเซตคือเซตย่อยที่เป็นไปได้ทั้งหมดจากการนำสมาชิกที่มีมาสร้างเซตใหม่ หรือว่ามีทริคจำง่ายๆนั่นก็คือการเอาเซตมาสับนั่นเองค่ะ โดยการดูว่าเป็นสับเซตหรือไม่จะต้องปิดปีกกานั่นเองค่ะ ตัวอย่างเช่น เซตของ 0 1 เป็นสับเซตของเซตของ 0 1 2 3 4 โดยเราจะปิดปีกกานะคะ เราก็จะเห็นว่ามีสมาชิก 0 และ 1 อยู่ในสมาชิกของเซต 0 1 2 3 4 จริงๆค่ะ การจะเป็นสับเซตได้ตัวนั้นนะคะ ต้องเป็นเซตมาก่อน A เป็นสับเซตของ B ก็ต่อเมื่อสมาชิกทุกตัวของ A เป็นสมาชิกของ B ซึ่งทุกคนจะสามารถเห็นภาพจินตนาการได้จากแผนภาพเวนออยเลอร์ใน EP ที่ 2 ค่ะ Power Set หรือว่า PA คือเซตของสับเซตทั้งหมดที่เป็นไปได้ ซึ่งจำนวนของ Power Set จะเท่ากับ 2 ยกกำลัง NA นั่นเองค่ะ ตัวอย่างเช่น เซต A คือเซตของ 0 และ 1 ซึ่งสับเซตของเซต A ก็จะมีเซตว่าง เซต 0 เซต 1 แล้วก็เซตของ 0 1 ค่ะ ดังนั้น power set นะคะก็คือเซตของ
เซตว่าง
เซต 0 เซต 1 แล้วก็เซตของ 0 1 ค่ะ ซึ่งเราจะครอบปีกกาไว้นะคะ ต่อไปการเทียบเท่ากันของเซต นั่นก็คือ NA เท่ากับ NB หรือจำนวนสมาชิกของ A เท่ากับจำนวนสมาชิกของเซต B ค่ะ เซต2เซตเทียบเท่ากันก็ต่อเมื่อเซตทั้ง2เซตมีจำนวนสมาชิกเท่ากันนั่นเองค่ะ ตัวอย่างเช่น เซต A เท่ากับเซต 1 2 3 ส่วนเซต B เท่ากับเซตของ 4 5 และ 6 ส่วนเซต C จะเท่ากับเซตของ 1 4 3 1 1 4 และ 3 ซึ่งถ้ามีตัวเลขซ้ำกันนะคะ เราก็จะนับเป็นตัวเดียว นั่นแสดงว่าเซต C เนี่ยมีสมาชิกก็คือ 1 4 และ 3 ค่ะ ดังนั้นนะคะจำนวนสมาชิกของเซต A ก็จะมี 3 ตัว และส่วนสมาชิกของเซต B ก็จะมี 3 ตัวเหมือนกัน และสมาชิกของเซต C ก็จะมี 3 ตัว นั่นก็คือ 1 4 และ 3 ดังนั้นจำนวนสมาชิกของทุกเซตนะคะ ก็จะเท่ากันหมดค่ะ ค่ะก็จบกันไปแล้วนะคะ กับความรู้เรื่องเซตความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับเซต EP ที่ 1 นะคะ หวังว่าน้องๆทุกคนจะได้รับความเข้าใจเพิ่มมากขึ้นเกี่ยวกับเรื่องเซตและจะสามารถทำข้อสอบได้ในอนาคตค่ะ ฝากน้องๆทุกคนกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
Heaven, when I held you again, how could we ever just be friends?